2525 หลายๆคนอาจจะไม่ทราบ ที่เอามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่อง ที่ ทราบมาโดยตรงหรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ผู้พูดเอง เมื่อปี 2525 พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงประชวรหนัก ทั่วไปคงไม่ทราบว่าการประชวรของพระองค์นั้นขนาดไหน ประชวรหนัก ขนาดที่บอกว่าคณะแพทย์ที่ถวายการรักษาในตอนนั้น บอกว่าเรา ไม่สามารถที่จะรักษาได้ที่นี้ พระองค์จะต้องเดินทางไปที่อเมริกา เพื่อที่จะทำการบายพาสไอ้เนี่ย เส้นเลือดพระหฤทัยตรงนี้เพราะว่าตอนนั้นวิทยาการของเรายังไม่เก่งพอ ไม่กล้าเสี่ยง คณะแพทย์บอกว่าต้องเสด็จไปที่อเมริกาเพื่อรับการรักษา แต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านรับสั่งว่าไงทรงรับสั่งขนาดว่าขอบใจ ที่ทุ่มเทให้ แต่เมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามเต็มความสามารถแล้ว ก็ขอบใจทุกคน การที่จะไป รักษาตัวที่อเมริกา ขอคิดดูก่อน ยังไม่ตอบว่าจะไป แต่ในวันเดียวขณะเดียวกันก็หมอก็บอกว่าวิกฤตหนักมากๆส่งข่าวมาที่วัดบวรที่สมเด็จพระสังฆราชสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตอนนั้นยังไม่ได้เป็นสมเด็จสังฆราชยังเป็นแค่สมเด็จญาณ อาตมาเป็นสามเณร ตามย่ามถือย่ามท่านอยู่ มหาดเล็กมาบอกว่าพระอาการ น่าเป็นห่วงอันตรายและก็หมอพูดอย่างนี้แล้วก็พระองค์ก็ ไม่ รับที่จะเสด็จไปต่างประเทศ ก็เลยทำยังไงสมเด็จสังฆราชตอนนั้นก็ รีบมีคำสั่ง ที่วัดให้พระทุกรูป มานั่งประชุม นั่งภาวนา ให้แต่ละวัดตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นสมเด็จสังฆราชเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ไม่สามารถจะสั่งการไปทางนู้นได้พระองค์ก็รีบเท่าที่สั่งการได้ให้แต่ละวัดแต่ละวัดรีบกระจายข่าวไปให้ทุกคน นั่งภาวนาใช้ไม่รู้จะช่วยอะไรแล้วตอนนี้เพราะว่าหมอนี่ทางการไม่ได้แล้วหมอนี่ทางการไม่ได้แล้วต้องพึ่งแล้วล่ะ พึ่งธรรมบารมีแล้วล่ะ วันนั้น 6 โมงเย็นสมเด็จสังฆราชก็เสด็จไปนั่งในศาลา150 ปีที่วัดบวรประทับนั่ง อาตมาเป็นเณรก็เดินตามไป คืนนั้นสมเด็จสังฆราชไม่บรรทมเลย นั่งสมาธิ นานๆจะโยกที ส่วนอาตมาทำหน้าที่เฝ้าสมเด็จสังฆราชเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชนั้นพระองค์มีสมาธินิ่ง แผ่พระเมตตา ในขณะเดียวกันในวังสวนจิต ปรากฏว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงไม่บรรทมในที่เตียงบรรทมปกติ ลงบรรทมในที่พื้น เปิดเทป เสียง ที่สมเด็จสังฆราชสอนกรรมฐาน พระองค์ค่อยๆอาสาสะปัสสาสะ หายใจเข้าออกหายใจเข้าออกจนภาวะวิกฤตที่หมอ ห่วงนักห่วงหนานั้นผ่านไปด้วยอัศจรรย์ด้วยบารมี และในวันนั้นหลังจากนั้นพอผ่านวิกฤตไปได้ สมเด็จสังฆราชวันรุ่งขึ้นก็เสด็จไปเยี่ยมในสวนจิต จำวันที่ได้วันที่9กันยายน 2525 ในสวนจิตในที่ประทับห้องประทับเลย และก็ในตอนนั้นพระองค์ก็สามารถที่จะลุกมากราบมาสนทนาธรรมปฏิสันถานธรรมได้ตามปกติ ทุกคนก็งงว่าทำไมพระองค์ไม่เสด็จไป ต่างประเทศ พระเจ้าอยู่หัว ทรงรับสั่งว่าในพระราชฤทัยของพระองค์นั้น ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ตราบใดที่คนไทยทุกคนยังไม่มีความสุข พระองค์จะไม่เสด็จออกนอกประเทศเพื่อความสุขของพระองค์เอง พระองค์จะไม่เสด็จออกต่างประเทศเพื่อ ความสุขของพระองค์เองตราบใดที่คนไทยทุกคนยังไม่มีความสุขพระองค์เจ้าภาณุสดับอย่างนั้น ก็แย้งพระเจ้าอยู่หัวว่า เอ้า ขณะนี้คนไทยยังไม่มีความสุขอีกหรือ ประเทศชาติก็พัฒนามาถึงขนาดนี้พระองค์จะเอามาตรฐานอะไรมาบอกว่าคนไทยมีความสุขเล่า พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรา รับสั่งว่าไม่ทราบ แต่ในพระราชฤทัย ยัง เห็นว่าคนไทยยังไม่มีความสุขแล้วพระองค์ก็จากเราไป ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นลูกๆในฐานะที่พวกเราเนี่ยได้เห็นพระราชจริยวัตร มาตลอดตั้งแต่พวกเราเกิด ตกลงเราได้ทำตัวเป็นลูกๆเราได้ทำตัวเป็นคนไทยอย่างที่พ่อหลวงอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปณิธานต่อพวกเราหรือยัง